อ่านักเรียนดูที่บีกเกอร์ นักเรียนเริ่มเห็นอะไรที่ก้นบีกเกอร์คะ
เริ่มมีฟอง
ฟองฟอง
ฟองก๊าซนั่นหมายความว่าน้ำเริ่มเปลี่ยนสถานะกลายไปเป็น
มีควันแล้วอ่ะ
ฟอง
เป็นไอน้ำแล้วนี่ไง
เดือดเป็นไอเป็น
เห็นไหมอุณหภูมิอ่านได้เท่าไหร่นี่เดือดแล้วเห็นไหม
มีควันแล้วด้วย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเดือด
อุณหภูมิ
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วเดือด
อ่านได้เท่าไหร่
เฮ้ย
แล้วเดือดแล้ว
เฮ้ยมีควัน
บูมอ่านอุณหภูมิได้เท่าไหร่ลูก
มาแล้วมาแล้ว
สูงเลยนั่นน่ะเฮ้ยเกือบจะถึงแก้วสุดท้ายแล้ว
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดครับ
เจ็ดสิบแปดจุ่มมาเห็นไหมเนี่ยเดือดปุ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 ดอุณหภูมิเพิ่มไหม
องศาเซลเซียส
เพิ่ม
เป็นเท่าไหร่ละ เฮ้ย จุ่มลงไปในสาร อุ้ย
ร้อนไหม
เฮ้ยเข้าไปไหนแล้ว
โดนแล้ว
อ่านได้เท่าไหร่ลูก
หุยหุยหุย
อุ้ยแปดสิบแปดสิบห้าแล้วครับ
อ่านได้เท่าไหร่ เพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่า
แตกแน่นอน
เพิ่มไหม
ไม่แตก
เพิ่มไหม
มือเปียกเพิ่ม
เขาบอกว่า ร้อยองศา
เพิ่มไหม
เพิ่ม
นี่ตอนนี้มันเดือดแล้วนะ เดือดเทือกองศาแล้ว
มือ
อย่างนี้เรียกว่าเดือดละ ถามว่าอุณหภูมิอ่านได้เท่าไหร่
โอ้แปดสิบเจ็ดแล้วครับ
แปดสิบเจ็ดยังเพิ่มอีกไหม
มันยังเพิ่มเรื่อยๆอ่ะ เพิ่มอยู่อีกนึง
กำลังเพิ่มอยู่
แปดสิบเก้
ควันโดนควันโดน
โอ้
า
ตัว
มือเปียกแล้วจ้า
แปดสิบเก้า เท่าไหร่อีก
เยี่ยมไปเลย
เพิ่มไหม อ่ะ เดี๋ยวจะร้อน เอามือออกก่อน เอาเทอร์โมมิเตอร์ออกก่อนก็ได้ อ่า เนี่ยก็คือ
อุ้ย
ลักษณะแบบนี้นักเรียน
เฮ้ยใส่แมสดิ
เสียงอะไรอ่ะ
ลักษณะแบบนี้
ในเมื่อจานก็ใส่แมสดิ
ลักษณะแบบนี้นักเรียนดูที่บีกเกอร์ มันจะมีฟองจากก้นขึ้นมาข้างบนอย่างเงี้ย อย่างนี้เราเรียกว่าการเดือดครับ คือมันเกิดการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวไปเป็นไอ ถ้าเราวัดอุณหภูมิ เนื่องจากว่าเราใช้มือวัดมันจะร้อน ถ้ามันมี clamp ถือไว้นักเรียนจะเห็นว่าอุณหภูมิจะคงที่ อุณหภูมิที่คงที่ตอนที่เปลี่ยนสถานะจากของเหลว กลายไปเป็นก๊าซ เราเรียกว่าจุดอะไรนะ จุดเดือด โอเคไหม โอเคนะ อ่ะ วันนี้เราได้รู้ละว่าจากน้ำแข็งเป็นน้ำเป็นไอน้ำเป็นอย่างไร